Come on.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Clash League ที่กำลังจะมีให้เราเล่นภายในวันนี้กันนะคะ เป็น Clash League บวกกับโหมด Spirit Well นะคะ ก็คือเป็น สิบสอง versus สิบสอง ก็จะเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเรานะคะ ด้วยแผนที่นะ ที่เราจะเล่นนะคะ ในรอบแรกและรอบที่สองเนี่ยจะเป็นด่านโฮโลลอตนะ แต่ว่าในรอบ final เราจะไปเล่นในด่านเซเลสตากันนะคะ โดย Clash League นะคะ เราเขาจะเปิดให้เล่นแค่ สาม วีคก็คือแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ แล้วก็เปิดแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น การจัดทีมนะคะ ก็จะต้องจัดให้ครบ สาม หก เก้า หรือ สิบสอง นะ ยังไงก็ได้นะคะ โดยการจัดห้องเนี่ยก็จะเป็นสามารถเชิญเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ใน Clash League เดียวกันในรอบเดียวกันเท่านั้นนะ ก็คือสมมติว่าอยู่รอบ prelim ก็ต้องเป็น prelim เหมือนกันนะคะ ถึงจะเริ่มกดสตาร์ทเพื่อไปค้นหาผู้เล่นได้นะ ก็จะแบ่งเป็น สาม รอบนะคะ ก็คือ prelim semi-final แล้วก็ final ถ้าชนะในด่านแรกเนาะก็ถึงจะไปในรอบต่อไปได้ แต่ถ้าเราอยู่ semi-final แล้วเราไม่ผ่านไปรอบ final เราต้องกลับมารอบใหม่ก็คือกลับมาที่รอบ prelim นะคะ ถ้าจะเห็นว่ามันก็จะค่อยๆผ่านไปนะ ถ้าเกิดว่าชนะในแต่ละรอบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสกอร์ที่จะสามารถขึ้นไปในแต่ละ rank เนาะเมื่อกี้ ก็ของรางวัลนะคะ ก็จะมีให้แลกแลกได้นะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ นอกจากของที่แลกได้มันจะมีเหรียญเนาะ เหรียญที่เอาไว้ใส่แบบตรงหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นรางวัลพิเศษสำหรับคนที่ชนะสิบตานะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมในปีนี้ของ Clash League ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะอธิบายแบบไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเราก็เอาตามที่เขาโปรโมทมาประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ